สวัสดีครับหมออรรถพรนะครับก็วันนี้เรามาดูการประเมินการเสริมจมูกกันต่อนะครับว่าถ้าเราประเมินจากการที่เราดูว่าเนื้อตรงไหนเป็นส่วนที่ขาดแล้วก็เราจะเติมเท่าไหร่นะครับ เรามาดูจากรูปแรกเลยนะฮะอย่างเช่นในกรณีที่อันนี้เป็นรูปด้านข้างนะครับแล้วก็ถ้าเริ่มตั้งแต่ ตรงบริเวณคิ้วเลยจนถึงปลายจมูกนะครับ ตรงคิ้วเลยเนี่ยเราไม่ต้องมีซิลิโคนอยู่แล้วนะครับเราจะเริ่มจากประมาณครึ่งหนึ่งระหว่างช่องตากับคิ้วตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะทำบางๆนะเหลาประมาณสักมิลนึงนะครับอันนี้เพื่อที่เอาไว้สอดใต้เยื่อหุ้มกระดูกเพื่อให้มันแน่นๆหน่อยนะครับแล้วก็มาถึงระดับประมาณกลางตาละหรือตรงสันจมูกละนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนแล้วว่าบางคนต้องการให้ดูสูงโด่งเลยตรงนี้อาจจะประมาณ3มิลหรือ4มิลได้นะครับแต่ว่าบางคนอยากให้ดูธรรมชาติหน่อยให้ดูเป็นแบบ slope หน่อยนึงตรงนี้จะประมาณสัก2มิลก็ยังได้นะครับอันถัดไปคือว่าเริ่มมาถึงตรงกลางจมูกละนะฮะถ้าหากว่าเราต้องการให้เป็นทรงพุ่งเลยสมมุตินะเป็นทรงพุ่งๆเลยเนี่ยตรงนี้อาจจะประมาณสัก3มิลหรือ4มิลนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าต้องการให้เป็นทรงตรงธรรมดานะครับให้ดูมีสันขึ้นมาเฉยๆเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะไม่ต้องเยอะมากนะครับแล้วก็ไปดูที่ปลายจมูกปลายจมูกเนี่ยถ้าเราดูว่าคนนี้ปลายจมูกค่อนข้างจะงุ้มนะครับปลายจมูกงุ้มแต่ว่าไม่ได้สั้นนะครับแต่ว่าเป็นปลายงุ้มถ้าเป็นปลายงุ้มเนี่ยถ้าเราต้องการให้ดูพุ่งนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะเสริมตรงนี้หน่อยหนึ่งให้มีเนื้อประมาณสัก3มิลหรือ4มิลตรงนี้เพื่อให้ขึ้นมานะครับแต่ว่าหลังจากที่เสริมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องประเมินด้วยว่ามันตึงไหมนะครับเพราะบางคนเนี่ยตึงมากก็อาจจะกลัวว่าจะบางหรือว่าทะลุได้นะครับถ้าจากดูจากหน้าตรงนะฮะหน้าตรงเนี่ยตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเห็นสันจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมาตั้งแต่ประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้ประมาณสักมิลนึงนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะประมาณสัก2มิลหรือ3มิลเพราะตรงนี้ขาดเยอะนิดนึงนะครับถ้าต้องการทรงที่ไม่ได้โด่งมากตรงนี้ไม่ต้องเยอะมากแล้วก็ไปเน้นที่ปลายจมูกนะครับถ้ามาดูจากด้านข้างดูจากด้านตรงนะฮะก็ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นสันขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นแกนตรงนะฮะเรามาดูเคสถัดไปเคสนี้เนี่ยสังเกตว่าเนื้อจมูกตรงส่วนด้านบนตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากว่าเราให้ต้องการให้ดูธรรมชาติเนาะเราก็เริ่มประมาณตรงนี้นะครับนะให้ slope นะครับแล้วก็ตรงนี้ประมาณสัก2มิลหรือ3มิลหมายถึงความหนาของซิลิโคนนะครับแล้วก็ยกขึ้นมานะตรงปลายเนี่ยตรงนี้ถ้าเราประเมินเนื้อจมูกตรงนี้อาจจะมีเนื้อเยอะเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าปีกไม่ได้กว้างนี่คือส่วนปีกจมูกไม่ได้กว้างมากเพราะฉะนั้นตรงปลายเนี่ยก็ยกขึ้นมานะครับเป็นแกนเหมือนแกนพุ่งเข้ามาหน่อยๆแต่ไม่ถึงกับพุ่งเยอะมากนะครับเพื่อไม่ให้มันแหงนขึ้นไปนะครับแล้วก็เป็นตรงที่มีหยดน้ำลงมานะครับอย่างเช่นตรงนี้จะว่าตรงนี้มีสันขึ้นมาแต่ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของปลายจมูกให้ดูพุ่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเราดูจากด้านข้างคนไข้ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีสันบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะมากแต่ถ้าเราเสริมตรงนี้ปุ๊บให้ดูประมาณสัก2มิลหรือ3มิลตรงนี้ก็เห็นสันขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นในที่ปลายจมูกนะครับอันนี้ก็เป็นการประเมิน ในการเสริมจมูกว่าต้องการเสริมประมาณเท่าไหร่แล้วก็ต้องการให้เป็นทรงแบบไหนขอบคุณครับ